บ่คิดว่าสิเป็นทางแบบนี้ทุกคน นึกว่าจะเป็นทางยางเนาะที่จะเป็นทางดินแดงทุกคน แต่เห็นก็จะว่าตะกี้นะโหดกว่านี้อีกอันนี้ถือว่าไข้แน่เนาะ ถือว่าไปง่ายนะทุกคน ป่านทางไปนาซะเด้อขยอนยังมีเสาไฟฟ้าเนาะ <laughs> ขยอนยังมีเงินคน รถกระเที่ยวอยู่ ถือว่าบ่เปรียบไปไหนทุกคน เบิ่งไปเบิ่งมาก็คือเส้นทางไปบ้านทงเลย <laughs> แต่ไม่ได้แหละเส้นทางไปบ้านทงอะไร ไปเดินทางต่อทุกคนเลย ยังมาฮอดไซเลยเนาะ อุทยานแห่งชาติภูเขาควายอ๋อภูเขาควายอยู่ตรงนี้บ่
อืม
ปกติ อยู่ตรงนี้เนาะ
เอา ภูเขาควายเลย
เอาบ่
เออ
เขาคิดว่าภูเขาควายอยู่
ขึ้นภูเขาควายกัน
เขาคิดว่าภูเขาควายอยู่ทางพุ้นทางเวียงจันทน์หมดเนาะที่แท้อยู่แถวๆนี้เนาะ อุทยานแห่งชาติภูเขาควายทุกคน
ภูเขาควาย
ป๊าด ภูเขาควาย
เขาควาย ภูเขาควาย ของจริง
ขยอนยังมีรถเนาะ ป๊าดรถกัน โอ้กี่ฝุ่น ตอนนี้ก็คือเรากำลังไต่ภูเขาควาย คันลากอย่างนี้ก็คือแบบขับรถม่วนเลยทุกคน เพราะว่าแถวนี้ก็จะเป็นอุทยานเนาะ ว้าย
โอ้กระดกกระดอแท้
ว้าย ชีวิตถึงเล็กเสียล้านจะไม่ได้มาท่อให้ปะเนี่ย <laughs> ขับจบดีเด้อโซเฟอร์เด้อ ขับจบดีได้ เบิ่งทางทุกคน เจ้าที่ดีบ่ดีเนาะเบิ่งแต่ทางนี่แหละ คนน่ะ ป้าสอนป้าหน่อไม้เนาะ คนน่ะมีหน่อไม้ไล่หน่อไม้อย่างเต็มเลยมันน่ะบ้าเป็นแหนงเป็นแหนง แหนงหน่อไม้เต็มเลย ไปขับไปทุกคน ซากยามันเนาะเพื่อความปลอดภัย
ไม่ออกให้ออกแต่เช้าเว้ย
เย้มาถึงแล้วยินดีต้อนรับสู่แขวงชัยสมบูรณ์ต่อไปก็ล่องชานแม่นบ่
เข้าแขวงแล้วก็ล่องชาน
อ๋อในสุดก็มาฮอดทุกคนแขวงชัยสมบูรณ์เนาะ
เรากำลังจะลงจากอุทยานแห่งชาติภูเขาควาย
อ๋อ แมนแมนแมน ไปกันเลยทุกคน ไม่รีรอนะจ๊ะเก่งอีหลีลูกแม่เก่งจริงๆเลย บ่เจ็บบ่ป่วยเลยนะ
ให้ลูกแก
อันนี้ลูกเฮารถนี่
<laughs> เอาบ่
แม่
นึกว่าเฮาเป็นลูก
เจ้าน่ะเป็นลูกเขา <laughs> ไป ถ่ายรูปเช็คอินนิดนึง อันนี้ไอ้พันว่าจะเป็นต้นแปลกทุกคนสบายเนาะบ่มีแนวอ้อยฟืน อ้อยถ่านกะมาตัดต้นแปลกเสียนเอาหน่อยหนึ่ง
บ้า ผมบ่ได้ตัดได้
<laughs> มาเสียนเอาหน่อยหนึ่ง
มันเหลือให้เหลือน้อยอยู่
พ่อบอก มันก็มีอยู่แล้วต้นที่มันตายแล้วกิ่งที่มันหักอ่ะทุกคน เย้มาถึงแล้วพอชิฮอดกะ ล้มลุกคลุกคลานทุกคนมองเลย ทางยางกามองเห็นแต่ทางแดงนะจ๊ะเนี่ย ล่องซาน
โลกเมื่อกี้เนี่ย
จังวะ ลืมเบิ่ง อันนี้จะไปน้ำตกตาดลึก นี่น้ำตกตาดลึก อ๋อมีน้ำใส ข้างนอก บรรยากาศดี อยู่นิดนึง ล่องซาน เป็นยังไงเนาะล่องซานเนี่ยไปเบิ่งกัน มาครั้งแรก
มีสัญญาณ
อันนั้นจะเป็นภูเขาที่เขาลงมาทุกคนเป็นภูเขาควายลูกใหญ่ใหญ่มันนะพูดเขาลงมามองนี่แหละมองนี่เลยเขาลงมา อ้อมเนาะเป็นทางแบบซอกหลีกทุกคนจะเป็นทางอยู่ในหุบเขาภูเขาควายทุกคน บรรยากาศดีแฮะ ตอนนี้ก็คือเขาก็มาฮอนละป้า น้องๆนักเรียน ป้าเห็นอย่างนี้เก็บขี้เหงื่อบ่หรือว่าไปโรงเรียนกัน โอ้ นักเรียนหลายแท้ ไม่เคยเห็นนักเรียนหลายขนาดนี้
มาอย่างกันนี่ โอ้แสดงว่าต้องเลี้ยวซ้ายเข้าไปเข้าสีแดงสายมาละ
น้องๆนักเรียน
โอ้ระวังรถเจออีลาคำแพง
ระวังรถเด้อเข้าซ้ายนี่
ระวังรถโอ้น่ารักแท้
โอ้เป็นตาแพงแท้
ตาแพง คุณน่ะ
น่ารักจังเลย
เล็กน้อยมากอะเฉียวแต่รถพ่วงอะแหละ
เออเนาะมาบ่มีผู้ใหญ่เลยมาแบบอย่างมา
เบิ้งรถเด้อเบิ้งรถเด้อ เบิ้งรถเด้อ
น้องๆนักเรียนทุกคนพากันอยากไปโรงเรียนมานะถ้าพูดจับมือกันเลย จับมือกันไปโรงเรียน
เลิกแล้ว
อ๋อ
เฮ็ดหยังวันนี้ไปลิ้น
<laughs> ไปรีดเลย <laughs> บ๊ายบาย
โอ้เจ๊กูฝันถึงว่าที่ห้าง
นักเรียนทุกคน เอา
สโลสโล สโล
อ้าว
สโลรถคันนี้มันมาแบบ
มาเบิ่งเลยรถคันนี้กันเลย
สโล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  สโล
ไม่
โอ้
นักเรียนบักหลายวันนี้คอนค่อยๆ
เด็กน้อยผมจักเด็กน้อยบ่บีบแก่ใส่เดี๋ยว
อันนึง
ป้า ต้องเอาเด็กน้อย save เด็กไว้ก่อนเด้อ
<laughs> บ๊ายบาย
เดินมามัน ใหญ่ กับน้อง
ไปโรงเรียนไปโรงเรียน
เขาแต่งตัวจังสีระวังรถเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งนะ
รถระวัง
ถอยถอยถอย
ยับเข้าไปยับเข้าไปยับเข้าไปรถ
เดี๋ยวเข้าไปรถรถ รถรถโอ้ผู้ใดลูกพี่มาเสยอยู่
<laughs> อันนี้จะเป็นเด็กน้อยเล่าสูงทุกคน น้องๆก็จะเป็นแบบหน้าคือออกคนจีนเนี่ยเนาะเพราะว่าเป็นเด็กน้อยเล่าสูง
เบิ่งน้อย
หยอชงหยอชงอะไรเนี่ย อ่ะทุกคนตอนนี้ก็คือเฮาก็ได้มาแวะกินข้าวก่อนทุกคนเนาะ อยากข้าวแห้งตอนนี้ก็สวยแล้ว
เข้ายังเข้าเปียก
แม่มีข้าวเปียก เราสั่งข้าวเปียกเลย เปียกหมูกรอบทุกคน เป็นร้านแคมทาง
โอ้โหมีอย่างมากเลย
อ๋อมีส่งเดี๋ยวเขาไปเอาข้าวจี่เขาก่อน เออเนาะกินให้มันหมดซะ กินให้มันหมดซะเสียดาย ข้าวจี่ทุกคน บอกนะขี้ตมเออไม่ขี้ฝุ่นเนาะขี้ฝุ่นโอบมาละ มา พักเที่ยงทุกคนกินข้าวก่อนจังน้อยจังหนึ่งเนาะ แล้วก็ออกเดินทางต่อทุกคน เราอยู่ที่เมืองล่องชานนะจ๊ะมันก็ขึ้นกับแขวงไชยสมบูรณ์นั่นแหละ แต่ว่า ถ้าไปแขวงไชยสมบูรณ์ก็ไปอีกประมาณ80ปลายกิโลเนาะ แต่ว่าก่อนเราจะไปก็เราก็มากินข้าวก่อน นี่ มีนมมี ข้าวจี่ปะเต๊ะ จี่ปะเต๊ะ มา กินอันนี้ก่อน กินอันนี้ดิบก่อน
เอาไปย่างไกลเนาะ
โอ้ย โอ้ข้าวจี่ ปลา
แกก็ตั้ง เขาตุ้นไป ที่โค้งไปออก มาแปดคน มาหลายคน
จะกี่ห้องท้องอ่ะ ร้านนี้มีข้าวเปียกมีตับ มีลาบมีก้อย
มามีกุ้งม่วง
นี่
พาเขามายามบ้านเขาตรงนี้
อย่างไร ใส่ถุงข้าวกินเรือไว้ น้อยหนึ่ง
มาแล้วเมนูของเรา ข้าวเปียก หมูกรอบ
มะนาวบอบอก
บิดแล้วมันเป็นหน่วยแล้วเนี่ย
อืม
มากินข้าวกันทุกคน12 โมงเนาะ
2 โมงพอดี
เป๊ะเลย
อันนั้นน่ะ แก๊สแท็กซี่แก๊สอันอย่างนะแต่ว่าเป็นจำแสแต่ว่ามันก็ฮ้อนแต่ทำงานตลอด
ไป มีส้มป่าอยู่
<laughs> อ๋อมีส้มอ๋อส้มปลา
นี่ ส้มป่ามันมีคู่มองอ่ะส้มป่านะ อยู่ในมาล้าก็มี
อืม
อยู่ในเฟอก๋วยเตี๋ยวอยู่ในข้าวเปียกก็มี
เนาะ ข้าวเปียกส้มปลา
ส้มป่าข้าวเปียกส้มป่า
<laughs>
อ๋อน้องลองสั้นนะฮะเป็นการมาครั้งแรกของน้องปรารถนานะครับ กับการเดินทางที่ เมื่อกับแค่ช่วงเดียวว่าทุลักทุเลที่เหลือจากนี้86กิโลมุ่งหน้าสู่ชัยสมบูรณ์กับลาดยางสุดๆแต่ไม่สิฮ้อนแดดอย่างน้อยแต่ขี่ขึ้นไปหนาว งาม
มักแบบนั้นเนาะ
แต่เย็นเย็นขึ้นเย็นขึ้นเดี๋ยวขี่ขึ้นไปอีกเทิงเขาอีก
อืม
เขาต้องปีนเขาอีก
เป็นป่าเนาะ มีแม่น้ำอยู่ตรงนี้นะ บรรยากาศดีแฮงทุกคน แขวงไชยสมบูรณ์ก็คือแบบ งามนะ เอองามบรรยากาศดีพอ แขวงไชยสมบูรณ์ตรงไป69กิโล ทางเนาะ จักเป็นอย่างทางนี้
ทุกเบรก
เออ
บ่พักหรอก บ่พักก็ได้ยืดเส้นยืดสาย
โอเค ไป
เออ
พูดไปเพื่อทางขัวผม
เรื่องกลัว
เห็นมีน้ำนำ เดี๋ยวพักเบรก จักหน่อยหนึ่งทุกคน อึบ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  ลงมาแต่ภูเขา อันนี้จะเป็นหน่อไม้ทุกคน จะเป็นไม้หน่อไม้ไผ่ทั้งนั้นเลย มาค่ะแค่นี่ โอ้ อึบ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  เป็นแม่น้ำ
ลง โอ้เมื่อย พักเบรกกัน
มาทุกคน เดี๋ยวเบิร์นทางตรงนี้ อันนี้จะเป็นแม่น้ำทุกคน
จะโดดเนาะ
ไหล มาแต่เทิงพูดแหละเทิงเขา
เนาะเป็นจะโดดเนาะ
เป็นตะเย็นเนาะ ลงไปนี้ป้าเป็นเซี่ยวหนาวเลยบ่ สิบ่หนาวเลยลงไป
ไว้เย็นปานน้ำแข็งไปเลย
น้ำถ้ำน้ำอย่าง น้ำถ้ำน้ำฮูทุกคน มันน้ำใสอยู่เนาะน้ำซื้อว่าใสอยู่
น้ำอย่างจะย่างอะไรนะเปิดมันก่อน
แม่น้ำธรรมชาติไหลมาจากภูเขา ต้องมีสื่อละต้องมีสื่อแม่น้ำละ หุ่นไหลลงไป โอ้อันนี้จะเป็น ทุ่งนากับเจ้าทุกคนมองเกียงๆนี่ พระเจ้าไปเฮ็ดไร่อยู่ทางภูเนาะ อีก69กิโลก็ถึงแล้วชัยสมบูรณ์เนาะ นี่โดยรถเวฟของเราเนาะ เก่งอีหลี รถของเรานี่ก็ได้ อ๋อ อันนี้จะเป็นรถขายเสื้อนอนทุกคน ขายเสื้อนอนนี่เป็นรถขายเสื้อนอน <laughs> นี่ก็ได้ ขายที่นอนเถอะ ประมาณนี้ทุกคน เป็นการมา แขวงไชยสมบูรณ์ครั้งแรกเลยทุกคนเนาะ ได้มาแบบนี้ก็ม่วนดีทุกคน กะ ไผที่ยังมาคือเฮาเนาะ FC ทุกคนที่ยังมาคือเฮา มาได้ทุกคนยามนี้ก็ถือว่า บรรยากาศดีเนาะเพราะว่า มันเป็นช่วงอากาศที่แบบดีทุกคน บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวนั่งรีจักหน่อยเนาะ แล้วเราก็จะออกเดินทางต่อเนาะ อีก69กิโลทุกคน เสียงเราก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนเพราะว่าเมื่อยเนาะ เป็นธรรมดาเนาะ มาผจญภัยก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนนี่ จะได้หอบๆแน่นิดนึง อ่ะ พูดนะ งามแท้เนาะ เขาก็สร้างเนาะไปเฮ็ด <laughs> ไร่อยู่เทิงภูนะสูงสูง อันนี้จะเป็นต้นยางทั้งนั้นเลยเนาะก็เจ้าปลูกยางเนาะ นี่ปลูกยาง ทงหน้ากระเจ้านะ เหลืองแท้ สิไม่ได้เป็นเกี้ยวได้เนี่ย โอ้สั้นแท้นี่ก็ได้
เกี่ยว
อันนี้ก็สั้นๆทางก็ได้
โอ้โอ้โอ้
โอ้
สไลด์อ่ะ
เนาะ ดินสไลด์จังหน่อยก็ได้ ฮอนบาร์บาร์อย่างไรแล้วเนี่ย โอ้ บรรยากาศดีมากเลย มีน้ำพร้อมน้ำ
เอาเป็นร่วงแล้วนี่
เนาะเป็นเกลียวแล้วนี่นะ นี่เหลืองแล้วนี่
เที่ยวแล้วนี่
ไกลเป็นเกลียวแล้วเนี่ย
เป็นร่วงหมดแล้ว
โอ้งามเนาะ บ้านเขาเลย พูดอยู่ไกลๆพูดนะเขาสิไปทางพูดเลยทุกคน ขึ้นเขาแล้วนะ
นี่มีทางลงเลย
อ๋อมีทางลงอยู่
ลงไปอยู่บ่
ยัน
ฝ่าย
ป้า ฝ่ายทดน้ำบ่ มีน้ำอยู่มองนี้ แม่อยู่บ่น้ำธรรมศาสตร์
ธรรมชาติ
เขาบอก เขาจะสั่งขายกันไปซื้อๆเนาะ
ลงมาเบิ่งฝาย น้ำจากภูเขา
อ่ะทุกคน
เป็นเอิ้นว่า
เอามาเบิ่งแม่น้ำก่อนสายน้ำ
อันนี้เป็นทางรถ ไถ ฝายทดน้ำจากภูเขา
โอ้ไปทางนู้นก็ได้เนาะ
เป็นธรรมชาติเลยอ่ะคือแบบ
ป้าค่ะค่ะ
แล้วลงไปเบิ่ง อ๋อครับนี่ไปจน้สุดทางครับ
โอ
เอา ลงไปจน
ป้าคักแต่เนาะ
มีก็ไกลโจ๊กได้กินกาโลกนะ
มาตกดอก
คุณอ่ะ
ป้างามเนาะ
ยอด
งามแต่เย็นเนาะ
น้ำเก่าบ่ได้ลึกไปเลยเหรอ
ก็ลึกอยู่นะ
ลึกเยอะ
<laughs> ลึกอยู่แต่มองแล้วหมดลึก ก็คือเขาขับมาเนาะทุกคนเนาะนี่ทางอยู่หมองนี่เห็นทางอยู่หมองก็เลยเห็นแล้วมันงามดี
นี่ ถ้าน้ำมันแห้งนี่ บ่แห้งก็ได้นี่เขารถไถไต่ไปนี่เลย
อ๋อ
รถไถไต่ข้ามไปบุญ
อ๋อเขามีนามีอย่างญี่ปุ่นมีสวนญี่ปุ่นเนาะ
เขาสามารถย่างได้
ก็คักเนาะ
รถไถไต่ไปหน้าเขามั้งอยู่นั่น
เป็นตาเย็นเนาะ เออ
ต้องมีน้ำเลย
บรรยากาศดีแฮง บ่ได้มีน้ำก็คือมันอากาศดีทุกคน นี่ เย็นเนาะ
โหอะไรสักอย่างเอ้ยไฟอย่างสักอย่างเลย
เนาะ อันนี้จะว่าน่าจะเป็นน้ำธรรมชาติบ่
น้ำธรรมชาติสิ
อ้าวบ่
เขาจะกั้นเนาะจังไดถ้าบ่แม่นธรรมชาติสิมาแต่ไส แต่นี่บ่มีเขื่อนนะ มีแต่ภูเขา
อ้าวบ่
น้ำก็ไหลลงมาจากภูเขา
มีน้ำสวยเนาะ ก็คักแท้ โอ้โอ้รถคนหลายเนี่ย
งานดอง
งานดองวะ อ้าวเหรอ
งานดอง
อ๋อ
เอาโอ้
มีงานดองอีก โอ้เจ้าบ่าววะเนี่ย
โอ้เจ้าบ่าว
อ๋อสุดสีขาว อ๋อมีงานดองอีกเลยนี
งานดอง่
ก็เจ้ามาโฮมงานเต็มเลยเต็ม
เจ็บ
เต็มมารถคนใดเลยคุณ อ่า
โอ้
บ่แม่นแล้วเขาว่าบ่แม่นละ
บอก
เขาว่าบ่แม่น <laughs> เขาว่าจะเป็นคนเสีย
ขนาด เป็นอย่าง
จังวะ
เริ่มเปลี่ยน
เดี๋ยวนะ เขาว่าบ่แม่นงานดอง น่าจะมาทิมมา อย่างว่าเขาจะห้อง งานศพมานะ นั่นคนเสียนะ มาส่งคนเสียอยู่อันป่าสะอาดนี้ นั่นเป็นประมาณนั้นที่บอก เออ เออมันนั่นก็แม่นเขาก็บ่แน่ใจเนาะบ่ได้อยู่ทำงานเขา โอ้ทุกคนข้างหลังของเรานี่จะเป็นภูเขาควาย ภูเขาควายก็คือแบบลุกใหญ่แฮงอะ งามงาม บรรยากาศดีดี รู้สึกว่ามีลมหนาวเลยแล้ว <laughs> ลมเย็นๆเนาะ อืม คุณนะ ภูเขาควาย